สวัสดีค่ะ เพื่อนๆช่องกูไม่รู Channel เจอกันค่ะกับ Looktan Scouser และคลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตค่ะประเด็นเด็ดนะคะ ข่าวเด่นในโลกฟุตบอลกันค่ะ โอซิมเฮนมีเป้าหมายทีมใหม่ในใจแล้ว เอ๊ะ จะเป็นทีมอะไรนะ มาฟังกันค่ะ ล่าสุดค่ะ มีรายงานนะคะจากกันโชแมคคาโตนะคะ ซึ่งเป็นสื่อดังของอิตาลีเนี่ยนะคะ ได้มีการระบุไว้ค่ะ ว่าวิกตอร์โอซิมเฮนเนี่ยนะคะ มีเป้าหมายในใจอยู่แล้ว โดยโอซิมเฮนค่ะ ต้องการย้ายไปเล่นให้กับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนะคะ หากสามารถช่วยนาโปลีเนี่ยคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะเปแอสเชเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทีมค่ะ ที่เดินหน้าทาบทามดาวยิงรายนี้นะคะ อีกเช่นเดียวกันด้วย โดยทาง เปแอสเชเนี่ยนะคะก็มีการพบตัวแทนค่ะของนักเตะแล้ว และทาง เปแอสเชก็เชื่อว่าจะสามารถโน้มน้าวนะคะ ให้นักเตะเนี่ยย้ายมาร่วมทีมได้ค่ะ ในขณะที่โอซิมเฮนเองเนี่ยนะคะก็ต้องการที่จะรอพิจารณาข้อเสนอนะคะ จากเสือใต้มิวนิกค่ะ ก่อนที่จะทำการตัดสินใจนะคะ เกี่ยวกับอนาคตของตัวเองต่อไปละค่ะ โอ้จบฤดูกาลนี้นะคะ ถ้าโอซิมเฮนเนี่ยต้องการที่จะย้ายทีมจริงๆ แล้วก็แบบนี้ค่ะ ก็ต้องมีอีกหลายทีมเลยนะคะ ที่เป็นทีมเต็งที่จะร่วมมาแจมกับทางไบเยิร์นมิวนิกนะคะ แล้วก็เปแอสเชอีกแน่นอนละค่ะ จบฤดูกาลนี้เพื่อนๆคิดว่าโอซิมเฮนเนี่ยนะคะ จะย้ายไปทีมไหน ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ